ของเล่นอีบือนี่ก็ สืบเนื่องมาจากว่าการสังเกตของคนสมัยก่อนว่าเมื่อมีลมพัด พวกกิ่งไผ่ต่างๆหรือว่า ฝาบ้านที่ทำด้วยลำแพนไม้ไผ่เนี่ยแล้วเสียงมันดังวื้อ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 บื้อวื้อบื้อต่างๆเขาก็เลย ทดลองมาประดิษฐ์เป็นของเล่น ให้เด็กได้ทดลองเล่นดูว่า มันจะเหมือนกับลมที่ไปพัดพวกกิ่งไผ่ต่างๆจนเกิดเสียงหรือไม่นะครับ จากนั้นเด็กๆเขาก็ มาทดลองเล่นกันดูพอเล่นเสร็จเกิดเสียงดังวื้อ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 บื้อวื้อวื้อบื้อก็เลยเรียกกันว่าอีบือนะครับ ซึ่ง การเล่นเด็กเขาก็จะมีการแข่งขันกันด้วยว่าใครสามารถทำหรือแกว่ง ให้ของเล่นอีบือมีเสียงดังกว่าเพื่อน ก็จะเป็นคนที่ได้รับการชื่นชม วิธีเล่นนะครับ ก็จะเห็นว่าอุปกรณ์ก็จะมีไม้อันหนึ่งสำหรับเป็นที่จับ แล้วก็ผูกเชือก กับ ในส่วนที่เป็น ไม้ชิ้นเล็กนะครับซึ่งมีความบางนะครับ เพื่อเมื่อปะทะกับอากาศเนี่ยมันเกิดการแกว่ง เกิดเป็นเสียงขึ้นได้ จับ ที่จับนี้ให้แน่นแล้วก็แกว่งนะครับ จะเป็นด้านใดด้านหนึ่งก็ได้